อาบน้ำเสร็จแล้วทุกคนไม่รู้ว่าเธอจะทำยังไง วันนี้เธอออด อิดโรยอ๋อทุจ้าเหรอลูกอ๋อ เธอมาจากเชียร์ฟุตบอลเหรอครับทุกคนแล้วก็หลับนะครับหลับแต่หัวค่ำตื่นมาแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่าเธอจะทำอะไร เธอพนมมือขึ้นเมื่อกี้กินนมอยู่แล้วแม่เปิดประตูเข้ามาแล้วเธอก็ตื่น เธอจะนอนกินนมไหม เหมือนเธอจะหูหูอะครับวันนี้ เอา พ่อว่าเธอจะหูเด้ เธอจะทำอะไรทุกคนมาติดตามดูกันว่าเธอจะไปไหนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเหมือนเธอจะหูไอ้แสนดี อีหยัง พ่ออุตส่าห์สมว่าเธอสิหูมื้อนี้หานะเธอน่าจะหูให้พ่อก่อนได้มื้อนี้ หูมือหนึ่งแสนดีหูมือหนึ่งได้ไหมลูก ฮะ วันนี้พ่อเพิ่งเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ทุกคนในห้องเปลี่ยนเองเลยเพราะว่ามดเข้าไปในสวิตช์แล้วมันช็อต สวิตช์ก็เลยเสียก็เลยต้องไปซื้อสวิตช์ใหม่ทุกคนอ่ะหมู ทูจ้าก่อน หมูอ้วนจะยืนทุกคนจะยืนให้ดู เก่งจังเลยโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะให้คนเก่งหน่อยค่ะปรบมือแปะแปะให้คนเก่งหน่อยค่ะเอาโอ้คนเก่งอยากลงไปยืนเหรอลูก หาวหาวหาวจะนอนไหม เก่งจังเลย โอ้มาลุกขึ้นมาขึ้นมากินนมมาหมูขึ้นมากินนมนี่มาแม่ล้างขวดนมให้อยู่แม่ มาเร็ว มาเร็วขึ้นมา โอ้ขึ้นมาชิไหนขอดูหน้าคนสวยชิวันนี้น่ะดูชิอาบน้ำเสร็จแล้วเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้ช่วงนี้ผมยาวผมกำลังยาวขึ้นทุกคนมันก็เลยแบบเหงื่อแตกสดๆแล้วเพื่อนออกนอก ห่วย จะไปใส่ กินหมูจ้ะ มานอนกินนมนี่มามัมนี่มาเอามันนำโอ้นมพ่อชงให้7 ออน เหลือ4 ออนเหลือ3 ออนกว่า กินไปแล้ว3 ออน แสนดี ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนลูกทุจ้า อ่ะโอเค เอามาไปนี่เอามาให้พ่อไปนี่เอามาให้พ่อ เอามาให้พ่อแล้วค่อยทุจ้าเอาทุจ้าทุจ้าเอาเร็วทุจ้าจ้าเอาก่อนเล่นอะไรเนี่ยทุจ้าก่อน เอาบ่เล่นน้ำพ่อเลยนี่ เป็นหยัง หืม บ่เล่นน้ำพ่อแล้วบ่ เป็นหยัง หืม ทุจ้าเอาก่อนทุจ้า จ้า โอเค จ้าดีๆจ้า เอาตัวนี้ดีกว่า อ่ะจ้าเอา <laughs> เอ้ยชงผมอีหมูอ้วนเอ้ยชงผม เฮ้ย นี่สิบันไปทางไหน เอาอะไรลูก เล่นอย่างนั้นนะหื ทุจ้าเอาพ่อก่อน จ้าโอเคโอเควันนี้หนูมาทักทายก่อนนอนนะครับทุกคน หนูจะนอนแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะคืนนี้อ่ะเนาะ ขอหนูดื้ออีกแป๊บหนึ่งก่อน แล้วหนูก็จะนอนเอง ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วทุกคน 2 ทุ่มเป๊ะเลยหนูเล่นเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวแล้วกันเนาะ เนาะ เล่นพ่อจะนอนก่อนแล้วพ่อง่วงแล้ว มันเนี่ย เฮ้ย เอาไปไหน ไปไหนอะลูกเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพ่อก่อนเอาบ๊ายบายก่อนเร็วๆบ๊ายบายก่อนลูกแซนดี้บ๊ายบายก่อนลูก หมูอ้วน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนทุจ้าก่อนเร็ว ทุจ้าก่อนเร็วทุจ้าก่อน ส่งจุบก่อน ส่งจุบก่อนไปเปิดตะกร้าแล้วมันสิตกเพื่อสิหงายหลังเอา มาทุจ้าก่อน แสน เอามันสิงับหัวเพื่อนอะดี ดีงับมือแล้ว ทุจ้าก่อน พูดางัดออกได้เลยพูดา พูดา เอา อ้าว พูดา งัดออกได้เลยเฉยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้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 อ๋ออันนี้แหละมันขูดหน้าเพื่อนนะเบิ่งแล้ว เห็นแต่ห้อยอันนี้ เอ๊ะนี่หยังอ่ะแม่อุตส่าห์พับไว้เวลาออกไปข้างนอกนี่จะได้เอาออกไปเนี่ยหนูไม่เล่นแล้วเอาบ๊ายบายพ่อก่อน แซนดี้บ๊ายบายพ่อก่อนเร็ว แซนดี้บ๊ายบายพ่อก่อนหนูดูแม่ซื้อแพมเพิร์สมาเตรียมไว้ให้ สองห่อใหญ่เลย เอาเพื่อสิปีนขึ้นไปสายบาทนี่ ดื้อเหรอเด้อ แสนดื้อนี่ โอเคทุกคนจับมานอนแล้ว <laughs> สำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ถ้าปล่อยไว้อาจจะยาวเอา กินนมโชว์ FC แล้วแม่ฮู้ฮู้อะไรแม่เฮ้ย แสนดี ว้าย แสนดีฮู้ฮู้อะไรแม่เฮ้ยเอา มามัมก่อนเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย เอาน่าจะไปอีกรอบนึงนะทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ แสนดื้อ